สวัสดีค่ะ ท่านผู้สวดธรรมจักรทุกท่าน สำหรับสื่อนี้เป็นการแนะนำการใช้งานแอปธรรมจักรเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ว้าว สุดยอดไปเลย แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปธรรมจักร หากใช้มือถือระบบ iOS จะดาวน์โหลดผ่าน App Store
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ใช้มือถือระบบ Android จะดาวน์โหลดผ่าน Play Store นะคะ
วู
โดยพิมพ์ค้นหาแอปชื่อธรรมจักรขีด
้
FBW แล้วกดดาวน์โหลด หน้าแรกและการ sign in เข้าสู่ระบบ สำหรับหน้าแรกนี้ทำได้ สาม อย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง ใช้แสดงยอดส่วนรวมทั่วโลกณปัจจุบัน และเป้าส่วนรอบต่อไป เมื่อกดปุ่มลูกศร ตรงยอดสวดปัจจุบัน จะแสดงยอดสวดของวันนี้ และจำนวนยอดที่ต้องสวดเพื่อให้ถึงเป้าต่อไปค่ะ สอง ใช้ฟังสวด กดปุ่ม Play เพื่อฟังบทสวดธรรมจักรได้เลยนะคะ
เอวเมสุตัง
สาม ใช้เข้าสู่ระบบ ซึ่งจะมีให้เลือก สาม เมนูด้วยกัน คือ หนึ่ง เข้าสู่ระบบผ่านหมายเลขโทรศัพท์ สำหรับท่านที่เคยลงทะเบียนในระบบแล้ว เลือกตรงธงชาติให้เป็นประเทศไทย ใส่เบอร์โทรศัพท์ กดยอมรับ ระบบจะส่งหมายเลข โอ ที พี ให้ทางข้อความ นำเลข โอ ที พี มาใส่ในหน้าต่างนี้แล้วกดยอมรับค่ะ สอง เข้าใช้งานโดยชื่อผู้ใช้งานสำหรับท่านที่เคยลงทะเบียนในระบบแล้วเช่นกันค่ะ ใส่ username กับ password ที่เคยสมัครไว้ในระบบ แล้วกดเข้าสู่ระบบ สาม ลงทะเบียน เมนูนี้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในระบบนะคะ หน้าสวดมนต์ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้ว หน้าแรกจะแสดงยอดสวดเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ สามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้โดยการกดปุ่ม สาม ขีดที่มุมด้านซ้ายบน กดตั้งค่าเลือกเป็นภาษาไทย และส่งยอดสวดได้โดยการกดปุ่มส่งยอดธรรมจักร เมื่อกดแล้วจะมี สอง ตัวเลือกคือ หนึ่ง กดเลือกว่าสวดที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ หากเป็นการสวดตอนเวียนประทักษิณ ให้ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมหน้า เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ใส่จำนวนครั้งที่สวด และเลือกวันที่สวด ซึ่งสามารถเลือกวันที่ย้อนหลังได้ค่ะแล้วกดส่งยอด ระบบจะขึ้นหน้าต่างเพื่อยืนยันว่าส่งข้อมูลถูกต้อง กดโอเค สอง กดเลือกว่าสวดที่อื่นๆ แล้วใส่ยอดกับวันที่สวดเช่นเดียวกันค่ะ หน้าโปรไฟล์ โปรไฟล์เพิ่มเติม จะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ทั้งหมด สำหรับท่านที่เพิ่งลงทะเบียนใหม่ ผ่านระบบเบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านจะถูกตั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ ควรตั้งรหัสผ่านใหม่ รวมถึงแก้ไขข้อมูลต่างๆให้อัปเดตและเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือรูป cover ได้ สามารถกดออกจากระบบได้ในหน้านี้ด้วยค่ะ ประวัติยอดสวด จะแสดงการส่งยอดสวด เรียงตามวันที่ล่าสุด ซึ่งสามารถแก้ไขยอดได้ โดยการกดปุ่มทางขวามือของแต่ละบรรทัด ซึ่งยอดรวมต่อวันจะส่งได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย จบเท่านั้นนะคะ หน้า คิว อาร์ Code จะแสดง คิว อาร์ Code ของแต่ละท่าน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ของลูกทีมเพื่อเชิญเข้าทีมได้ หรือแสดง คิว อาร์ Code ของเรากับหัวหน้าทีมเพื่อขอเข้าร่วมทีมค่ะ หน้ากิจกรรม ซึ่งจะแสดงยอดสวดและคะแนนสะสมของเรา เมนูกิจกรรม แสดงรายชื่อกิจกรรมทั้งหมดที่มีให้เล่นณปัจจุบัน กดดูรายละเอียดกิจกรรมได้ กรณีครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอตรวจสอบ เพื่อรอให้ผู้ประสานงานกดรับรอง หลังจากนั้นเราจึงรับของที่ระลึกได้ที่หน้าบูธธรรมจักรค่ะ เมนูเช็คอิน จะแสดงคะแนนเช็คอินหน้าเจดีย์ของวันนี้ว่าได้กี่คะแนนในช่วงเวลาใดบ้าง กดดูประวัติการเช็คอินของเรา และรางวัลที่มีให้สะสมณปัจจุบัน ซึ่งเราจะได้คะแนนเช็คอินหน้าเจดีย์วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เมนูรางวัลสะสม สามารถกดดูรางวัลล่าสุดที่เราได้รับ และรางวัลทั้งหมดที่เราสะสมไว้ได้ หน้าทีม หากยังไม่มีทีมเข้าร่วม เราสามารถกด search ชื่อทีมเพื่อขอเข้าร่วมได้ แต่หากมีทีมแล้ว หน้านี้จะแสดงเมนูดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมนูสวดมนต์ แสดงชื่อทีม สังกัดทีม ยอดสวดสะสมของทีมที่เราสังกัดอยู่ณปัจจุบัน และประวัติการส่งยอดของทีม เรียงตามวันที่ล่าสุด สอง หน้าฟีด แสดงประวัติการส่งยอดของสมาชิกภายในทีมที่เราสังกัดทั้งหมด ทั้งแบบส่วนตัวแต่ละท่าน และแบบทีม สาม หน้าสมาชิก แสดงรายชื่อสมาชิกในทีมที่เราสังกัดทั้งหมด เราสามารถขอออกจากทีมได้ โดยกดปุ่มตรงมุมขวาบน จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่า ขอออกจากทีม ใช้เวลาดำเนินการ สาม วัน กดยืนยันหรือยกเลิกได้ตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดยืนยัน ระบบจะแจ้งเตือนไปยังหัวหน้าทีมเพื่อให้กดอนุมัติ เราสามารถยกเลิกการขอออกจากทีมได้ โดยกดปุ่มเดิมอีกครั้ง จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา กด Belong ก็จะยกเลิกการขอออกจากทีมค่ะ สี่ การจัดการทีม ในเมนูสวดมนต์ก่อนหน้านี้ จะมีปุ่มการจัดการทีมอยู่ตรงมุมขวาบน หากเรายังไม่เคยสร้างทีมของตนเอง สามารถกดปุ่มนี้เพื่อสร้างทีมใหม่ของตัวเองภายใต้สังกัดทีมที่เราอยู่ โดยหนึ่งท่านสามารถสร้างได้หนึ่งทีมเท่านั้นนะคะ หากเรามีทีมของตนเองแล้ว ตรงมุมขวาบน สามารถกดดูยอดสวดสะสมของทีมเรา และสามารถส่งยอดของทีม ทั้งที่สมาชิกสวดเอง และยอดที่ชวนคนภายนอกสวดได้ในหน้านี้ และกดที่หน้าฟีด และหน้าสมาชิก เพื่อดูยอดสวดและสมาชิกของทีมเรา รวมถึงกดเชิญคนอื่นเข้าร่วมทีมได้ด้วยค่ะ เทคนิคเพิ่มเติม กรณีพื้นหลังทำให้อ่านตัวหนังสือไม่ชัดเจน แนะนำให้เปลี่ยนภาพ cover ได้ที่เมนูโปรไฟล์นะคะ กรณีพบปัญหาแอปพลิเคชันเด้งปิดเองในบางหน้า หรือปุ่มส่งยอดค้างในครั้งแรกที่อัปเดตแอป แนะนำให้ลบแอปและโหลดใหม่ เพราะบางครั้งการอัปเดตยังไม่สมบูรณ์ค่ะ หากพบปัญหาเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ หนึ่ง วิหารคต เสา บี แปดสิบหก เปิดทุกวัน เวลา สิบนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา สอง วิหารคต เสา เอ สอง เปิดทุกวัน เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา สาม สภาธรรมกายสากล เสา พี สิบสาม เปิดทุกวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่อีเมล for brighter world dot me at gmail dot com และ ไลน์ แอด แอท เข้ากะ ยี่สิบสี่ นขอให้ทุกท่าน สวดธรรมจักรกันอย่างปลื้มปิติในทุกๆวันเลยนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้ว่า สวดมนต์นี้ยิ่งกว่าคำพูดดีๆทั้งหลาย เป็นการสรรเสริญธรรมะบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นถ้อยคำอันประเสริฐ เพราะฉะนั้น ใครได้ยินได้ฟัง โมเลกุลใจจะสวยงาม เดี๋ยวโมเลกุลโลกก็จะสวยงามตามไปด้วย ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ